ตอนที่741ก้าวข้ามหายนะเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ หลังจากฟังแผนของถังซานแล้วเธอรู้สึกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่ร่วมมือกับถังซานอย่างจริงจังแต่ในทางกลับกันยิ่งความทุกข์ยากของสายฟ้าที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเมื่อหายนะได้สำเร็จก็จะได้รับประโยชน์มันจะนำมามันต้องยิ่งใหญ่ด้วย จริงๆเดินไปที่ด้านข้างของถังซานนั่งลงข้างเขาไขว่ห้างและพยักหน้าเบาๆให้เขา ดวงตาของถังซานหรี่ลงเล็กน้อยร่างกายของเขาค่อยๆลอยขึ้นและยืนขึ้นเหนือหัวใจดอกไม้ของดอกไม้เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแอร์ละลมหายใจก็พองไปทั่วร่างกายหลอดเลือดหลักทั้ง9ในร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุลอย่างสมบูรณ์หลังจากหลอมรวมของเวลาในตอนนี้ตนเองเริ่มประเสริฐอย่างรวดเร็ว บนหน้าผากของเขารูปแบบแสงของตรีศูลสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้งและในขณะนี้รัศมีของถังซานเริ่มเปลี่ยนไปจิตสำนึกของเขาและเครื่องหมายของตรีศูลทองคำผสานเข้าด้วยกันสัมผัสได้ถึงลมหายใจของตรีศูลทองคำและดวงตาของเขาเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ คลื่นที่ดังก้องเหมือนเสียงสวดภาษาสันสกฤตดังขึ้นข้างๆเขาและรังสีที่เข้มข้นของแสงก็เริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและแสงสีทองขนาดใหญ่และเงาก็ลาลับไปข้างหลังเขาดวงตาของถังซานราวกับสายฟ้าในทันทีจ้องมองขึ้นไปในอากาศ ทันใดนั้นเสียงบูมก็ดังขึ้นจากดอกไม้แห่งสวงสวรรค์และลำแสงสีทองขนาดมหึมาก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ที่อยู่ไม่ไกลเพียงรู้สึกว่าจะปะทุขึ้นส่วนนรกทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วและโชคทั้งหมดดูเหมือนจะควบแน่นไปทางลำแสงสีทอง ในขณะที่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากเขาไม่กล้าที่จะละเลยเขาใส่ร่างกายและเขาได้แสดงให้เห็นรูปร่างเดิมของเขาแล้วกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่มีความยาวลำตัวมากกว่า100เมตรและยามแต่ละคอมีมากกว่ายาว300เมตรหางอยู่ในท้องฟ้าครอบคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์มันส่งโชคจำนวนมากไปที่สวนสวรรค์ทำให้ดาวมีเสถียรภาพ สวนนรกต้องไม่ถูกทำลายไม่เช่นนั้นมันจะเป็นหายนะร้ายแรงสำหรับเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ ศาลบรรพบุรุษภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์แสงสีทองที่มาบรรจบกันในทันใดก็แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งไม่เพียงเท่านั้นแต่ร่างกายของภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ก็ปล่อยแสงสีขาวออกมาด้วย ลำแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันที จักรพรรดิที่เพิ่งต่อต้านภัยพิบัติจากฟ้าร้องอีกครั้งก็แยกย้ายกันไปเกือบโดยไม่รู้ตัวในชั่วพริบตาต่อมาลำแสงสีทองพุ่งเข้าไปในกลุ่มเมฆแห่งการปล้น เมฆลักทรัพย์สีดำสนิทสว่างขึ้นทันทีและกลายเป็นเมฆสีทองเข้มในขณะนี้สีม่วงทั้งหมดหายไปแทนที่ด้วยฟ้าร้องสีทองขนาดใหญ่ฟ้าร้องสีทองซึ่งดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความโกรธของดาวทั้งหมดนั้นพลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งและจุดจบดูเหมือนจะมา แผนชุดที่สองจักรพรรดิเทียนหยางตะโกนโดยไม่ลังเล เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้แก้ปัญหาและเขาไม่แม้แต่จะออกมา ตอนนี้วิธีเดียวที่จะนำทางความทุกข์ยากของฟ้าร้องคือการกำหนดเป้าหมายการดำรงอยู่ของความทุกข์ยากที่อยู่เหนือหายนะใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ดีกว่าบ้านบรรพบุรุษที่ถูกทำลายเสมอ จักรพรรดิมากกว่าหนึ่งโหลได้ล้อมตัวเองเป็นวงกลมอยู่ครู่หนึ่ง และบนท้องฟ้าแต่ละคนก็ปล่อยพลังอันทรงพลังของตัวเองออกมาเป็นวงกลม บูม ฟ้าร้องสีทองขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า ด้วยโมเมนตัมขององค์การทำลายท้องฟ้าและการทำลายโลก เขากลิ้งลงมา จักรพรรดิแต่ละองค์ฉายแสงของตัวเองออกมา และรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่ตัดขวางอยู่รอบๆฟ้าร้องสีทองเหล่านั้นภายในระยะหนึ่ง แล้วบีบเข้าด้านในและในที่สุดก็กลายเป็นลำแสงสีทองหนาราวกับแอร์ท้องอน้ำ ทิศทางของแสงสีทองที่พุ่งออกมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพนจิ้งจอกสวรรค์เข้ามา บนดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ถังซานดูเคร่งขรึม พลังทางจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของภัยพิบัติได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ภัยพิบัติเริ่มต้นได้รับการต่อต้านโดยจักรพรรดิภายนอก แต่ภัยพิบัติจากฟ้าร้องสีทองนี้เป็นความหมายที่แท้จริงขององค์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ภัยพิบัติเช่นนี้จักรพรรดิไม่สามารถต้านทานได้เขาสามารถต้านทานมันได้หรือไม่ คำตอบคือไม่แน่นอน หากดาวต้องการทำลายเขาเป็นเรื่องธรรมดาที่จะฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และจะไม่ให้โอกาสเขาเลย แต่ในขณะนี้ที่ด้านหน้าของถังซานรัศมีสีขาวดำก็กระพริบเป็นสีขาวดำ และหยินและหยางก็เพิ่มขึ้นจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินใสบริสุทธิ์ถือกำเนิดจากหยินและหยาง บนใบไม้หยดน้ำแห่งความโกลาหลนั้นแกว่งไปมาอย่างอ่อนโยน ถังซานยกมือขึ้นแล้วสะบัดและหยดน้ำแห่งความโกลาหลก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที ลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา ในสวนนรกจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกว่าเก้าสวรรค์และ10แผ่นดินทำลายล้างครั้งใหญ่และการทำลายล้างอันศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ได้แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ และเมื่อมันเข้ามาโดยตรงดวงตาของเขาดูสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลทำอะไรทำให้เกิดหายนะรุนแรง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของสวนนรกแม้จะได้รับการปกป้องก็ไม่สามารถต้านทานภัยพิบัติเช่นนี้ได้ในวิกฤตเขาทำได้แค่เพียงพลังของโชคดีปกป้องตัวเองและเหมยกงจือรอบตัวเขา เขาจ้องตากว้างเพื่อดูว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลตอบสนองอย่างไร ความหวังเดียวในหัวใจของเขาตอนนี้คือจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ตัดสินประหารชีวิตโดยไม่มีเหตุผล ยิ่งอยู่นานยิ่งกลัวตาย ฟ้าร้องที่น่ากลัวตกลงมาจากท้องฟ้า เสียงคำรามรุนแรงเขย่าท้องฟ้า อย่างไรก็ตามขณะที่ลำแสงสีทองขนาดใหญ่พุ่งลงมาเหนือดอกสวรรค์100 เมตรจู่ๆก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น ลำแสงสีทองขนาดมหึมาหยุดนิ่งไปชั่วขณะและรัศมีแห่งการทำลายล้างในขั้นต้นก็หยุดลงอย่างกระทันหันความรู้สึกแบบนี้ก็เหมือนแม่ตีลูกฝ่ามือที่ยกขึ้นก็ตกลงมาอย่างแรงแต่เมื่อแตะบั้นท้ายของเด็กกลับอ่อนลงอีกครั้ง จากนั้นฟ้าร้องที่เต็มท้องฟ้าก็ระเบิดกลายเป็นแสงไฟฟ้าสีทองขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและกวาดไปทั่ว ร่างกายของถังซานเปล่งแสงสีทองระยิบระยับในทันทีและร่างทองคำก็ถูกสิงด้วยพรของหยินและหยางเขาจึงกลายเป็นเกราะสีทองทันทีเพื่อปกป้องตัวเองอย่างแน่นหนาแสงไฟนับไม่ถ้วนหมุนรอบตัวเขาในทันทีทำให้ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง แม้ว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลกการทำลายล้างครั้งใหญ่จากภัยพิบัติจากสวรรค์จะถูกทำลายลงแต่พลังทำลายล้างของมันก็ยังน่ากลัวอยู่พลังปราณและเลือดของถังซานได้วิ่งไปถึงขีดสุดแล้วและเขายังคงรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดจากร่างกายและจิตสำนึกของเขาอย่างชัดเจน กล้ามเนื้อใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยแต่ขณะนี้ดวงตาของเขายังคงมั่นคง จริงๆอยู่เคียงข้างเขาดังนั้นเธอจึงมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของถังซานได้อย่างชัดเจนร่างของเธอเป็นเพียงภาพหลอนเป็นเพียงการฉายภาพความจริงที่เธอยังอยู่ในร่างของถังซานในขณะนี้และเธอเป็นส่วนหนึ่งของตันเถียนของเขา ดังนั้นเธอจึงรู้สึกได้ชัดเจนว่าความเจ็บปวดที่เกิดจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวนี้รุนแรงเพียงใดแม้แต่เธอก็ยังทนไม่ได้กับความรู้สึกที่เธอกำลังจะพังทลายแต่ถังซานหยิบมันขึ้นมาทันที เธอยังเห็นได้ชัดว่าหยดของเหลวใสเหมือนหยดน้ำลอยอยู่ในอากาศอย่างเงียบๆสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้พังลงในขณะที่กำลังจะเข้าใกล้พลังนี้ พลังแห่งความโกลาหลเป็นแหล่งกำเนิดของดาวเมื่อเกิดเมื่อแหล่งกำเนิดนี้ถูกทำลายจะเทียบเท่ากับการเขย่ารากของระนาบทั้งหมดไม่ว่าดาวฟ้าหลันปัจจุบันจะเกลียดถังซานโดยไม่รู้ตัวและต้องการทำลายเขามากแค่ไหนเขาก็ไม่เคยต้องการทำลายพลังแห่งความโกลาหลของเขาเลย แม้ว่าพลังแห่งความโกลาหลที่ลดลงนี้เป็นของถังซานตราบใดที่เขายังอยู่บนดาวนี้และบนโลกใบนี้ความหมายของพลังแห่งความโกลาหลในฐานะแหล่งที่มาจะยังคงมีอยู่ นี่เป็นเหตุผลว่าถังซานทำไมหลังจากค้นพบปราณทั้งสองของหยินและหยางได้พยายามกลั่นกรองและสร้างสายเลือดสุดยอดนี้อย่างต่อเนื่อง บทที่ 742 รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและใบหน้าของถังซานก็แสดงความเฉลียวฉลาดขึ้นเล็กน้อยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงบนร่างกายของเขาจางหายไปราวกับน้ำไหลแต่ชุดเกราะที่เปลี่ยนจากหมอกสีทองบนร่างกายของเขากระจัดกระจายไปในอากาศราวกับผงทองคำการทำลายล้างของสายฟ้านั้นช่างน่ากลัวจริงๆมันคือตัวตนที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้แม้แต่สายเลือดสุดยอดก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งได้และมันสามารถถูกทำลายได้ด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมันเท่านั้น อย่างไรก็ตามการระเบิดครั้งนี้ยังคงลดลง ชิ้นส่วนเดียวที่หักคือเกราะของร่างทองคำและผมทั้งหมดบนร่างกายของถังซานในเวลานี้ ร่างกายของเขาทั้งหมดหัวโล้นและผิวของเขามีกากบาทด้วยรอยดำนับไม่ถ้วนและรอยแตกมากมาย ราวกับว่าร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยงๆในชั่วพริบตา แต่ในขณะเดียวกันก็มีรัศมีสีทองจางๆอยู่ในร่างของเขาและปีศาจทะเลก็ที่อยู่ข้างหลังเขาแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลกและความทุกข์ทรมานจากการทำลายล้างของพระเจ้ามาถึงแต่ในเวลานี้มันก็กลับมารวมกันอีกครั้งและแข็งกว่านี้แต่ก่อนแข็งกว่านี้ แค่เสียงฟ้าร้องทำให้ถังซานรู้สึกเกิดใหม่ไม่มีพลังทางจิตวิญญาณในทะเลแห่งวิญญาณอีกต่อไปเหลือเพียงจิตสำนึกของพระเจ้าและแม้แต่การเชื่อมต่อกับตรีศูนย์ก็ดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นเล็กน้อย เขาไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายของเขาในการแบกมันและยังมีวิธีอื่นๆที่จะต้านทานมันได้ในระดับหนึ่งแต่เขาแค่เลือกรับบัพติศมาของสายฟ้าโดยตรงนั่นคือปล่อยให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงโดยเร็วที่สุดยิ่งการเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าใดพื้นหลังก็จะยิ่งเพียงพอที่จะต้านทานฟ้าร้องที่อยู่เบื้องหลัง ร่างกายของจริงๆเป็นเพียงภาพลวงตาและจากนั้นก็แข็งตัวอีกครั้งความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวแต่เธอสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในถังซานในเวลานี้อย่างชัดเจน ฉีและความผันผวนของเลือดที่เหมือนเตาหลอมแต่เดิมเริ่มยุบเข้าด้านในในขณะนี้ราวกับว่ามีหลุมดำอยู่ในร่างกายของเขามันไม่เพียงแต่กลืนกินพลังที่เหลืออยู่ของความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโชคและพลังงานของคุณสมบัติทั้งหมดในสวนนรกแห่งนี้ด้วย การเปลี่ยนแปลงนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์ไม่เคยได้ยินการเปลี่ยนแปลงของความทุกข์ยากผู้ชายคนนี้คือ จริงๆอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำสัญญาของถังซานที่มีต่อเธอ ฝ่าบาทคริสตัลรู้ไหมว่าข้อจำกัดบนดาวดวงนี้มีขนาดเล็กเกินไปและอายุขัยของคุณใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เมื่อฉันประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะฉันเชื่อว่าคุณจะต้องพบวิธีที่จะรุกรานฉันโดยสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะไม่ช่วยอะไรคุณเลยเพราะแม้ว่าคุณจะเป็นจักรพรรดิคริสตัลอีกครั้งคุณก็ยังไม่สามารถหลบหนีข้อจำกัดของดาวดวงนี้ได้ ทางเลือกเดียวคือร่วมมือกับฉันจริงๆเมื่อฉันฟื้นความแข็งแกร่งเดิมๆฉันที่ไม่ใช่ดาวนี้จะเลือกที่จะจากไปในเวลานั้นเพราะพลังของฉันคุณจะทำลายขีดจำกัดด้วยและคุณจะไม่ถูกดาวดวงนี้ยอมจำนน ฉันสามารถพาคุณกลับสู่โลกของฉันพาคุณไปสู่ดินแดนแห่งทวยเทพอมตะอย่างแท้จริงและจะไม่จำกัดเสรีภาพของคุณในรูปแบบใดๆนี่คือคำมั่นสัญญาของฉันกับคุณทางเลือกเป็นของคุณ ถ้าเจ้าต้องแข่งกับข้าและพยายามรุกรานร่างกายข้าเจ้าก็ลองได้เช่นกันแต่สิ่งเหล่านี้เราต้องรอจนกว่าเราจะผ่านความทุกข์ยากได้สำเร็จแต่ฉันเชื่อว่าหลังจากภัยพิบัติคุณจะไม่มีความคิดเช่นนั้นอีกต่อไป คำพูดยังคงอยู่ในหูของเขาและจักรพรรดิอสูรคริสตัลในเวลานี้ค่อนข้างเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึง ที่จริงเขากำลังบอกตัวเองว่าเมื่อรู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆเขาจะเลิกคิดที่จะต่อต้านเขา ผู้ชายคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองจริงๆอย่างไรก็ตามเขามีความมั่นใจในตัวเอง จักรพรรดิปีศาจคริสตัลมีชีวิตอยู่มา 3,000 ปีแล้ว แต่ต่อหน้าถังซานเขาไม่รู้สึกกว่าตนเหนือกว่าคนอื่นเสมอไป แม้ว่าเธอจะไม่ใช่จักรพรรดิแต่เธอก็เป็นความคิดของจักรพรรดิด้วย ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ภายนอกได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากที่หัวใจของเขาสั่นสะท้านเมื่อฟ้าร้องมา สวนนรกไม่เป็นไรหลังจากที่สายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวถูกทำลายพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งที่สุดก็พังทลายลงและพลังทั้งหมดหลังจากการล่มสลายก็หลั่งไหลเข้าสู่สวนสวรรค์เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสวนสวรรค์ แต่อย่างน้อยพลังของสายฟ้าก็ค่อยๆหายไปแม้ว่าจะสร้างความตกใจให้กับสวนนรกบ้างอย่างน้อยก็ไม่ทำให้สวนนรกเสียหายดูเหมือนว่าราชาปีศาจคริสตัลไม่ต้องการทำลายสวนนรกเลยตราบใดที่เธอไม่จงใจทำลายมันทุกอย่างก็มีโอกาส อย่างไรก็ตามเมื่อเขามีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจก็มีเสียงคำรามรุนแรงข้างนอกอีกเมฆแห่งการปล้นทั่วท้องฟ้าดูเหมือนจะถูกยั่วยุให้เข้าใกล้อีกก้าวหนึ่ง แสงสีทองระยิบระยับที่ปะทุขึ้นในขณะนั้นราวกับดวงอาทิตย์ตกเหนือลานบ้านของบรรพบุรุษมันทำให้จักรพรรดิทั้งหมดรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย สายฟ้าที่มีพลังมากเพิ่งตกลงมาและไม่มีการระเบิดครั้งใหญ่ภายในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนว่าฟ้าร้องถูกกลืนไปแบบนั้นพวกเขายังคงแปลกแต่ในครู่ต่อมาฟ้าร้องที่น่ากลัวยิ่งกว่ามาอีกครั้ง จักรพรรดิต้องให้กำลังใจร่วมมือกันอย่างรวดเร็วและรวมพลังฟ้าร้องเหล่านี้อย่างรวดเร็วไปยังศูนย์กลางอีกครั้งและนำทางพวกเขาไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ รับไม่ได้เหรองั้นก็ไปสินี่คือเหตุผลที่ถังซานเลือกที่จะก้าวข้ามหายนะที่นี่เขาเพียงต้องการใช้พลังของจักรพรรดิหลายองค์ในอีกที่หนึ่งแม้ว่าเขามีพลังแห่งความโกลาหลเพื่อปกป้องเขาแล้วแต่การโจมตีที่บ้าคลั่งของสายฟ้านี้มีเพียงพลังแห่งความโกลาหลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องเขาทั้งหมดอย่างครอบคลุมเขาถูกโจมตีโดยตรงโดยการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลกและหายตัวไปในทันที และที่นี่เมื่อจักรพรรดิยับยั้งสายฟ้าก็เท่ากับช่วยเขาแก้ไขความโกรธของฟ้าร้องบางส่วนในระดับหนึ่งและหลังจากทั้งหมดควบแน่นแม้ว่าพลังของฟ้าร้องจะเพิ่มขึ้นการโจมตีขอบเขตคือจำกัดไว้ที่ส่วนบนของศีรษะซึ่งเพิ่มผลของพลังให้สูงสุดสิ่งนี้ทำให้ถังซานสามารถจัดการกับมันได้อย่างใจเย็น สายฟ้าสีทองที่สว่างกว่าเมื่อก่อนตกลงมาจากท้องฟ้าร่อนลงมาเหนือหัวของถังซานอีกครั้งผลกระทบของพลังแห่งความโกลาหลยังคงมีอยู่ตราบใดที่มันเป็นของพลังของดาวฟ้าหลั่นมันจะไม่โจมตีพลังแห่งความโกลาหล นี่คือกฎจิตใต้สำนึก สิ่งที่เรียกว่าต้นแบบของดาวในดาวส่วนใหญ่แท้จริงแล้วคือจิตใต้สำนึกของดาวจิตใต้สำนึกนี้จะแสวงหาความโชคดีและหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายสำหรับดาวตัวเอง ทันเดอร์หยุดนิ่งอีกครั้งจากนั้นก็สลายตัวอย่างรวดเร็วกลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆของแสงไฟฟ้าแอร์และทิ้งระเบิดถังซานอีกครั้ง คราวนี้การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำไม่สามารถควบแน่นได้อีกต่อไป เกราะที่เพิ่งพังทลายทำให้ร่างทองคำกลายเป็นสายเลือดและดูดซับพลังแห่งฟ้าร้องแอร์ละมันก็เงียบไปแล้ว แต่ในเวลานี้รอยประทับอันยิ่งใหญ่ทั้ง9ของถังซานที่ไม่เด่นชัดที่สุดก็สว่างขึ้น และทุกสิ่งรอบตัวเขาก็ช้าลงในทันใด สายฟ้าที่แตกละเอียดเหล่านั้นราวกับแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วน แข็งตัวอยู่รอบๆตัวของถังซานเช่นนั้นเวลาเปลี่ยนไปใช่พลังเลือดจากจระเข้เวลาเป็นสายเลือดระดับ2เพียงสายเดียวของถังซานแต่สายเลือดระดับที่2นี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนสายเลือดระดับที่2อีกต่อไป เพราะสิ่งที่กระตุ้นและผสานเข้ากับมันคือสิ่งประดิษฐ์อันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานนั่นคือบีคอนเวลา รอยประทับที่เปลี่ยนแปลงเวลาถูกรวมเข้ากับลมหายใจของบีคอนเวลาซึ่งควบคุมการเปลี่ยนแปลงของเวลาและพื้นที่ สายฟ้าอันทรงพลังจำนวนมากกลายเป็นเกลียวในเวลานี้ เจาะเข้าไปในร่างกายของถังซานทีละเล็กทีละน้อย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกครั้งที่สายฟ้าผ่านร่างของถังซานร่างกายของเขาจะสว่างขึ้น ตัวสั่นอย่างรุนแรงและมีสีดำไม่เกรียมปรากฏขึ้น ผิวหนังทรุดโทรม แต่ในเวลาต่อมาความสามารถในการซ่อมแซมอันทรงพลังของร่างกายของเขาก็ยังซ่อมแซมความเสียหายของร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การควบคุมขององค์การเปลี่ยนแปลงของเวลา ฟ้าร้องจะค่อยๆสาดใส่เขาทีละเล็กทีละน้อยในขณะที่ความสามารถในการซ่อมแซมของเขาเองอยู่ภายใต้การกระทำของเปลี่ยนแปลงเวลาเร่งขึ้นมากกล่าวคืออยู่ในขั้นตอนขององค์การแตกและซ่อมแซม การรับบัพติศมาของความทุกข์ยากของฟ้าร้อง